ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีรถมาแนะนำนะครับ เป็นรถ มาสด้า 2 สีเทานะครับ ราคา 149,000 บาทนะครับ รถเป็นรถ 5 ประตูภายในสวย เล่มเอกสารครบ โอนนะครับ ลดได้นิดหน่อยนะครับ 149,000 ถูกกว่าเต็นท์หลายหมื่น อย่าต่อเยอะนะครับ สามารถจัดได้ที่ 90,000 ผ่อนเริ่มต้นที่ 1,900 กว่าบาท 60 งวด รถปี 2010 นะครับ สเปครถนะครับ เครื่องดีวิ่งทางไกลสบาย ไมล์ 120,000 เกียร์ธรรมดา ช่วงล่างแน่นไม่ส่าย เพลงเพราะ แอร์เย็น เบาะสภาพดี เบาะหลังพับได้นะครับ กระจกมองข้างไฟฟ้า หน้าต่างไฟฟ้า ส่งฟรี 200 โลนะครับ มาดูรถเองได้ที่สุพรรณนะครับ ก็เบอร์โทร 0655517904 พี่ปอนะครับ มาดูสภาพรถกันนะครับ Mazda 5 ประตู สภาพด้านในนะครับ กว้างสบาย เกียร์ธรรมดา วิ่งไป 120,000 โลนะครับ ครับก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสามารถโทรถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0655517904 นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ ขอบคุณครับ